เก้าหนึ่ง ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภาวันนี้นะคะ คุณหมอแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขค่ะ คุณหมอเป็นสูติ-นรีแพทย์และกรรมการแพทยสภาด้วยนะคะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะคุณหมอคุยเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่น แล้วคุณหมอก็พูดบอกว่าเอ่อคนสูงอายุเนี่ยอย่าคิดว่าจะไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
อ่าแสดงว่าผู้สูงอายุเองก็คือไม่รอดเหมือนกันถ้าไม่ดูแลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เรื่องของเพศสัมพันธ์นั้นไม่มองไม่ดูหน้าไม่ดูเพศ ไม่ดูอายุไม่ดูสถานที่นะคะ
ค่ะ
สามารถเกิดได้กับทุกคนนะคะ แม้แต่ทารกนะคะโอ้ดังนั้น
อืม อืม
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าเสี่ยงต่อชีวิตเลยนะคะ
อืมค่ะแล้วในผู้สูงอายุนี่ยังไงเอ่ยมันต้องดูแลเหมือนเหมือนทุกๆวัยหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือปัจจุบันนี้ข่าวอื้อฉาวมากเลยนะคะ เรื่องของอ่าวงการสงฆ์ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคำเตือนนะคะว่าตอนนี้มันเกิดเหตุอื้อฉาวขึ้น อย่าลืมว่าหลังจากนั้นให้ไปเจาะตรวจโรคนะอ่าก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณรัตวันสนใจเรื่องนี้ในวันนี้นะคะ
อาใช่ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น ดังนั้นสรุปว่าผู้สูงอายุนั้นนะคะ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เคสใหม่เลยนะคะ
อืม อืม
อันก็ขอย้อนไปนิดนึงว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็เข้าสู่ผู้สูงอายุเต็มตัว แล้วไม่ใช่ผู้สูงอายุธรรมดาเป็นแบบซุปเปอร์ด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็คือสูงอายุนี่เราก็ advanced age เนี่ยนะคะ หรือว่าประเทศที่มีผู้สูงอายุเยอะเนี่ยเราก็เรียกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบ ล้านก็ สิบ กว่าล้านนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าซุปเปอร์ละนะคะ
อ๋อ
ก็เป็นเอ่อซึ่งหลายจังหวัดเราเป็นซุปเปอร์เลยก็คือเป็นซุปเปอร์ผู้สูงอายุนะคะ
อืม
มีจำนวนเยอะคือสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แสดงว่าเดินเดินมาร้อยคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือผู้สูงอายุคือสามสิบ
ใช่เลยค่ะ แล้วเราน่า
ดูเหมือนน่าจะเยอะกว่านั้นนะคะคุณหมอจากสายตาที่เห็นเนี่ย <chuckles> มันน่าจะเยอะกว่านั้นนะคะ
โอ้ยอันนี้บางคนเขาอาจจะดูสูงอายุไปก่อนวัยก็ได้นะคะหรือ
<chuckles> โอ้โห
อันนี้พูดเล่นนะคะ
ไม่ ไม่เดี๋ยวนี้คนคนจะสูงวัยดูช้านะเขาดูแลตัวเองไงจะไม่จะไม่ค่อยแก่แต่เท่าที่เห็นจริงๆนะร้อยคนนี่โอ้โหปุ้มคิดว่าน่าจะเกินสามสิบอ่ะ
ก็คือ ใช่ ใช่ใช่เนื่องจากว่าคนในวัยธรรมดาทำงานคุณปุ้ม แล้วคนสูงอายุออกข้างนอกนะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวนี้สูงอายุเราก็มีสังคมออกมาท่องเที่ยวเตะมากิน
อ่าอ่าอ่า
สังสรรค์กันทำให้คุณปุ้มอาจจะเห็นว่ามีผู้สูงอายุเยอะเพราะคนคนอายุน้อยโอ้โหทำอะไรก็ไปทำงาน และอีกอันหนึ่งก็คือส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ที่ทำงานในห้อง
ค่ะ
นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือน่าสงสารก็ส่วนหนึ่งต้องดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียง
อื มค่ะ
เออฉะนั้นคนที่ออกมาสังสรรค์ก็เป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงนะคะทำให้คุณปุ้มอาจจะเห็นตัวอย่างไปอย่างนั้นทีนี้ข้อที่หนึ่งก็คือจำนวนผู้สูงอายุเรามากขึ้นเราเราเราพูดก็
อืม
เรียกว่าสิบนะคะสิบคนก็มีสามคนนะคะซึ่งเกินหกสิบปีขึ้นไปนะคะส่วนหนึ่งก็สุขภาพไม่ดีแต่ส่วนที่สุขภาพดีปัจจุบันนี้
ค่ะ
เรียกว่าผู้สูงอายุเราอายุยืนขึ้น
อา ค่ะ
นะ ฝ่ายหญิงก็อาจจะใกล้อาจจะแปดสิบฝ่ายชายก็เจ็ดสิบกว่าซึ่ง
อืม
สูงอายุกว่าสมัยก่อนมากทีนี้ปัญหาคือข้อที่หนึ่งก็คือผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงยังมีความต้องการทางเพศอยู่
ค่ะ
นะคะและที่สองก็คือผู้สูงอายุที่แข็งแรงเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะเรียกว่าประมาณเกือบครึ่งเลยก็คือได้หย่าร้างหรือว่าเลิกลากับคู่สมรสหรือว่าคู่สมรสเสียชีวิตตายจากไป
ค่ะ
เอ่ออันนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องแล้วว่าเอออยากอยากมีเพศสัมพันธ์แล้วทำไงนะคะ
อืม
ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาคุณคุณปุ้มก็คือผู้หญิงเนี่ยถ้าสามีตายก็อาจจะอยู่ครองตัวเป็นโสดได้โดยที่ไม่กระวนกระวายไม่กระสับกระส่ายแต่มีบางคนแต่งงานใหม่นะอายุเจ็ดสิบฝ่ายหญิงแต่งงานใหม่ก็มีซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของปัจจุบันเนี่ยนะคะแต่ฝ่ายชายสินะคะฝ่ายชายพอคู่สมรสเสียชีวิตนะคะหรือหย่าร้างกันไปในวัยหกสิบแล้วมีเงินมีตังก็มีที่ที่จะไปเที่ยวหรือว่าไปมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คนทั่วๆไปก็อาจจะ ป้องกันตัวเองดีแต่บางคนมีความเชื่อไม่ปกติคนรัฐบาลเชื่อว่าสูงอายุและเชื้อโรคไม่ชอบไม่ติดโรค
โอ้ <chuckles>
เออมีความคิดงั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เออซึ่งซึ่งความคิดนี้มันเป็นความคิดของเด็กอีกแบบหนึ่งนะ
อะฮะ
ก็คือ คนที่เป็นเด็กนะคะวัยรุ่นกับผู้สูงอายุจะคิดคล้ายกันว่าไม่ติดโรค
อืม
และเด็กนี่ก็ไม่ติดลูกเคยจะมาเจอเด็กที่ติดโรคเขาก็คิดว่าเขาจะไม่ติดโรคจากมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ติดลูกด้วยอ้าว
อืม
ก็เขาก็คิดแปลกก็คือหรือบางทีเขาก็ไม่คิด
<chuckles>
คือมีทั้งคิดว่าไม่เป็นหรือคิดว่าไม่คิดถึงเรื่องนี้อ่าแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นผู้สูงอายุอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังว่ามีโอกาสติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ทุกชนิดและมีโอกาสสูงกว่า
อืมค่ะ
นะคะสูงกว่าในคนที่สุขภาพแข็งแรงเพราะผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆหกสิบปีเนี่ยเขาก็เฉลี่ยว่ามีหนึ่งโรคเจ็ดสิบปีจะมีสองโรคแปดสิบปีก็มีสามโรคอันนี้เฉลี่ยนะคะคนบางคนอาจจะโชคดีคือไม่มีโรคเลยนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่มีโรคก็คือไม่ได้ตรวจก็มีนะคะ
เออ <chuckles>
และสรุปว่าผู้สูงอายุที่ไม่แข็งแรงยิ่งมีโอกาสติด โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้มากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
และอีกอันก็คืออายุมากเนี่ยนะคะมีโอกาสเป็นมะเร็งจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆเนี่ยนะคะ
อืม ๆ
ดังนั้นถ้าผู้สูงอายุไปอยู่ในที่สิ่งแวดล้อม นะคะที่มีควันบุหรี่มีการรับประทานเหล้านะกินเหล้านะคะหรือว่าคุยความเครียดไม่ได้พักได้ผ่อนอันนี้ก็โอกาสที่จะเกิดมะเร็งต่างๆขึ้นมาได้
อืม ค่ะ ด้วยร่างกายมันก็อ่อนแอลงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือเกิด ใช่และเป็นวัยที่มะเร็งชอบเนื่องจากว่าภูมิต้านทานของเราที่จะไปป้องกันการเกิดมะเร็งคือมะเร็งนี้ทางการแพทย์ก็เชื่อว่ามันเกิดตลอดเวลานะคุณรัตวันเพราะเซลล์มันผิดปกติตลอดเวลาแต่เราจะมีเซลล์ที่ไปจัดการพอไอ้นี่ผิดปกติก็ไปกินมันไปเลยควบคุมมันเลย
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดไม่มีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นแต่ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงอันนี้ก็จะเกิดเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นได้
อืม
ดังนั้นสรุปว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือไม่เสี่ยงท้องข้อดีก็คือไม่เสี่ยงตั้งครรภ์แต่หมายถึงว่าผู้ชายจะไปทำผู้หญิงตั้งครรภ์ได้นะคะแต่ว่าฝ่ายหญิงอาจจะไม่เสี่ยงตั้งครรภ์แล้วก็ที่น่าสงสารก็คือบางทีผู้สูงอายุเนี่ยเจอเจอแพทย์เนี่ยเป็นหูดหงอนไก่เต็มเลย
ค่ะ ค่ะ หูดหงอนไก่
ฝ่ายหญิงใช่ฝ่ายหญิงเป็นหูดหงอนไก่เต็มเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คือเขาก็ต้องอายด้วยนะคะ
อา ๆๆ
พอตรวจแล้วเออก็ต้องรักษามีค่ะก็มีเคสแบบนี้
หูดหงอนไก่นี่มันก็เป็น เป็น เป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยเหรอคะ?
ใช่เลยค่ะหูดหงอนไก่นี่ก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือมีการติดเชื้อ
อืม
เอช พี วี นะคะ
อืม
ชนิดที่หกหรือสิบเอ็ดนะคะอันนี้ก็จริงๆแล้วป้องกันได้ก็คือฉีดวัคซีนแต่ผู้สูงอายุในวัยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วเพราะว่าวัคซีนเพิ่งมีมาประมาณยี่สิบปีแล้วก็พออายุเกินสี่สิบ
ค่ะ อืม
ห้าสิบเขาก็ไม่ฉีดกันแล้วนะคะดังนั้นผู้สูงอายุหกสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบปัจจุบันนี้ยังเสี่ยงต่อหูดหงอนไก่และเสี่ยงต่อมะเร็งปากมดลูกอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ one night stand ซึ่งเราคุยกันในวัยรุ่น
ค่ะ
อ่าเราก็คงจะไม่คิดว่าผู้สูงอายุเป็น one night stand
มีด้วยเหรอคะ
แต่จริงๆก็คือ
อืม
อ่าคำว่า one night stand อาจจะไม่ได้เป็นทางการนะคะ
ค่ะ
one night stand นี้มาจากเมืองนอกก็คือว่ามีรถนะคะก็อ่าพวกขับรถสิบล้อขับรถบรรทุกต่างๆไปจอดโรงแรมนะคะก็คือขับทางไกลแล้วก็ไปเจอนะไปสังสรรค์เจอคนก็มีเพศสัมพันธ์กันพอมีเรียบร้อยนะคะทางทางคำพูดของวัยรุ่นน้ำแตกแล้วแยกทางอะไรประเภทนี้นะคะ
อะฮะ ค่ะ อ๋อแยกย้าย เสร็จแล้วแยกย้าย
พอเช้ามาก็อ่าชายอาจจะเป็นคนขับรถผู้หญิงหรือว่าเป็นคนโดยสารอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้คือเป็น one night stand ก็คือ
ค่ะ อืม
one night stand ที่โรงแรมหรือที่พักที่เป็นที่จอดรถพักรถแต่ในเมืองไทยเนี่ยคำว่า
ค่ะ
one night stand คือเจอกันแล้วเอากันเลยในบ้านอย่างนี้นะคะรวมถึงรวมถึงการที่สีกาไปพระเนี่ยก็เหมือน
อ๋อ เออ <chuckles>
one night stand เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าพระก็ไม่รู้หรอกสีกามาอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นสีกาก็
อ๋อ
อาจจะไม่อยู่นานนะคะอาจจะไม่อยู่นานก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องตกตกใจหรือว่าไม่สบายใจทุกข์ใจของ
ค่ะ อืม
พุทธศาสนิกชนเลยนะคะก็อันนี้เราก็ฟังพระผู้ใหญ่ที่ท่านที่มีศีลมีธรรมก็ให้โอให้โอวาทนะคะว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่อยู่ที่ตัวบุคคลต้องช่วยกันคุ้มค้ำชูกันนะคะก็
อืม ค่ะ
เป็นเป็นเรื่องเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะคะแต่มันก็เรียกว่าสะเทือนใจเนาะก็สะเทือนใจ
อืม ก็น่าเสียดายอะ คือพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ มีความรู้ด้วย
ใช่
เปรียญสูง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ทีนี้
แต่ก็พลาด <chuckles>
สีกาก็ต้องเล็งแบบนี้เขาก็ไม่เล็งเณรเนี่ยเขาไม่เล็งสามเณรเนี่ยนะคะ
อืม
เออเขาก็ต้องเล็งพระผู้ใหญ่ก็
ค่ะ
ในทีนี้จริงๆแล้วชาวลีฟังคลิปนี้ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งก็คือฟังคลิปสีกาที่พูดกับที่จะขอพบพระนะคะ
ค่ะ อะฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเขามีเล่ห์เหลี่ยมเนาะ
ค่ะ
มีเล่ห์เหลี่ยมและมีมายา
ค่ะ
ทีนี้เชนกรณีก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เรานี่มีเล่ห์เหลี่ยมและมีมายา สิ่งที่ทำให้คนเนี่ย นะคะช่วยเหลือมากก็คือความสงสาร
ค่ะ
อันนี้ต้องเวลาใครพูดอะไรกับเราเออต้องหารด้วยนะคะ
อา
เออบางทีเขาต้องว่าต้องต้องต้องเอาหารเอาลบนะคะ
ค่ะ
เอาดินกลบเอาเผาไฟอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมายาแล้วก็มันเป็นจิตวิทยานะคะ
<chuckles> อืม
เออความสงสารเนี่ยจะบอกมาบอกเกิดแห่งความรักหรือความหลงอะไรก็ว่าไปดังนั้นเอ่อมันต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าอะไรเลยคุณบุ้มคอเซ็นเตอร์คนยังหลงถึงปัจจุบันเลย
ค่ะ อื
โอ้
มค่ะ
เนี่ยไม่กี่วันนี้ก็นางงาม
อา ใช่ๆ
นะคะจบชีวิตก็คอเซ็นเตอร์ก็คือสรุปว่าคำพูดคนเนี่ยนะคะมันทำให้อีกคนเนี่ยสงสารแล้วก็ไม่สงสารก็หลงลุ่มหลงเชื่ออะไรเงี้ยนะคะดังนั้นก็เอ่อเรามีลูกหลานเนาะ
อืม ๆ ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยเรามีลูกหลานลูกหลานก็ต้องคอยดูผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
นะวันหนึ่งออกจากบ้านไปไหนไหมลุ่มหลงตรงไหนไหมมีใครโทรมาใคร
อะฮะ
ไลน์มาเราต้องพยายามดูแลนะคะเพราะว่า เขาเชื่อว่าอันหนึ่งคือผู้สูงอายุนี่มีสมองส่วน frontal หรือว่าส่วนความคิดเนี่ย
ค่ะ
ผิดไปคุณปุ้ม
ยังไงคะ?
อ่าคือไม่ไม่ไม่เหมือนคนธรรมดาคือความระแวงหายไป
อ๋อ อือ ๆ ๆ ๆแสดงว่าหลงได้ง่าย
เออ เออ
หลงกลได้ง่าย หลงเชื่อได้ง่าย
ใช่ ใช่ใช่ฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยหนึ่งเรื่องเพศสัมพันธ์อ่า
อืม
คนเข้ามาใกล้ชิด นะคะแล้วถูกหลอกลวงเรื่องเงินรวมถึงเรื่องมรดกอ่ะคุณรัตดาวัน
ค่ะ
เออก็คือเป็นปัญหากันหมดเลยเรื่องมรดกเรื่องอะไรคือสมองส่วนความคิดเนี่ยอาจจะฝ่อลงไปนะคะแล้วก็ทำให้ความระแวดระวัง
ค่ะ
น้อยลงเชื่อคนง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มิจฉาชีพรู้อยู่แล้วนะคะว่าเป้าหมายโอ้โหเดี๋ยวนี้คนเกษียณมิจฉาชีพโทรหากันทุกวัน
อืม ค่ะ เออ ใช
นะคะ
่ๆค่ะ
เออ เออก็คือเป็นเป้าหมายดังนั้น
อืม
นอกจากเรื่องเพศสัมพันธ์ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะในวัยวัยรุ่นเราก็ว่าแหละ
ค่ะ
วัยสูงอายุนะคะซึ่งปัจจุบันสุขภาพเราดีขึ้นนะคะหมอเราเก่งขึ้นนะคะหลายโรคนะคะที่เคยรักษาไม่ได้ในอดีตอย่างเช่นมะเร็งปอดมะเร็งตับเนี่ยเออปัจจุบันโอ้โหใช้ยามุ่งเป้าใช้ยาอะไรมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดค้นมากขึ้นหรือบางโรคไม่น่าเชื่อนะคุณรัตวันอย่างเช่น เป็นมะเร็งตับอ่าสามารถเปลี่ยนถ่ายตับได้
อ๋อ ค่ะ
อ่าหรือเป็นโรคไตสมัยก่อนโรคไตก็หมดเรี่ยวหมดแรงไปแล้วปัจจุบันก็มีการดูแลฟอกไตการเปลี่ยนไตนะคะ
อา ค่ะ
ดังนั้นการแพทย์ที่เจริญขึ้นก็ทำให้ผู้สูงอายุเรามีสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงสำคัญก็คือเมื่อมีอะไรสุขภาพดีขึ้นสุขภาพจะดีขึ้น
อ้าว ค่ะ
เออมันก็ลงมาเออลงไป
เอ๊ะคุณหมอแต่ก็สงสัยนิดหนึ่งว่า
อืม
สมมุติว่าเป็น เป็น เป็นผู้สูงอายุเนี่ย แล้วเขาแบบว่า อะ สมมุติว่าเป็นผู้ชายแล้วกัน แล้วก็ไปเจอผู้หญิง อะ ถูกอกถูกใจ อะไรเงี้ย เอ่อ แล้วยังไงอะ เขา เขาแค่นอนกอดเฉย ๆ อะไรเงี้ย มันติดได้ ไหมอะ แบบ แบบไม่ได้สอดใส่
อ๋อถ้า
อะไรเงี้ย อะ นอนกอดกัน อะไรอย่างเงี้ย จุ๊บกัน อะไรเงี้ย ไม่ได้สอดใส่ มันสามารถติดได้ไหมอะคะ?
อ๋อถ้าไม่สอดใส่ก็ไม่ค่อยติดแต่มันไม่ไม่ค่อยนอนเฉยๆมั้งคุณรัตวันอ่าถ้ามีการจับเช่นหดหนังไก่จับก็ติดแล้วค่ะนะคะ
อ๋อ
เออใช่
อื
ดังนั้นก็ก็ต้องระมัดระวังส่วนนี้ก็คือเราจริงๆเราไม่ห้ามนะคะเขาบอกว่าการที่เราห้ามผู้สูงอายุไม่ให้มีเพศสัมพันธ์เนี่ย
อ ๆ ๆ ค่ะ
อ่าเหมือนกับบูลลี่เขานะคะก็คือว่าเป็นไปไปละเมิดสิทธิเขาแต่เราพูดถึงว่าต้องมีแบบต้องไม่มีแบบไม่อันตรายต่อตัวเราและตัวเขานะคะก็คืออันตรายต่อตัวเราก็คือโดนเรื่องทรัพย์สินติดโรคมานะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะอืม
อีกฝ่ายหนึ่งไปตัวเขาไปล่วงละเมิดเขาอ่าอันนี้ก็อีก
อืม
ทีนี้อีกการหนึ่ง
คือ ค่ะ
ผู้สูงอายุถ้ามีอารมณ์ทางเพศมากไม่ปกตินะคะต้องไปพบแพทย์เหมือนกันถ้าเราเคยเจอนานๆเจอทีก็เคยจริงๆแล้วมีปัญหาเนื้องอกในสมอง
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ อย่าง อา ผู้สูงอายุแบบนี้นี่ต้อง
เออแล้วก็
ต้องอยู่ที่อายุเท่าไรอะคะคุณหมอ?
สูงอายุทั่วไปเราก็หกสิบขึ้นไปนะคะ
อื
ถ้า
ม
ถ้าสูงอายุมากขึ้นก็เจ็ดสิบหลังเจ็ดสิบเนี่ยไม่ควรจะมีอารมณ์ทางเพศมากผิดปกตินะคะ
อ๋อค่ะ
ต้องระวังไม่มีปัญหาทางสมองซึ่งเป็นอาการเริ่มเริ่มของสมองเสื่อมก็ได้อยู่ดีก็มีอารมณ์ทางเพศมากนะคะเราเราเคยเจอที่ในในประสบการณ์ของจบรีนี่เจอประมาณสองรายก็คือมีอารมณ์ทางเพศตลอดเวลาไอ้สูงอายุและใกล้เจ็ดสิบไปตรวจแล้วเป็นเนื้องอกของต่อมใต้สมองนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ซึ่งผลิตฮอร์โมนตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูเลยอีกอันนี้คือเป็นโรคทางทางจิตทางประสาท
อื้อฮือ
อ่าซึ่งทำให้เกิดมีอารมณ์ทางเพศผิดปกติไปดังนั้นถ้ามีอะไรที่ไม่ปกตินะคะอาจจะต้องพบแพทย์เหมือนกันนะคะว่าไม่ใช่โอ้โหฉันแข็งแรงดีฉัน
ค่ะ อา ยังยังปึงปังอะไร
ตลอดเวลา
อา มันก็ไม่ได้ ก็ผิดปกติ
เอ่อ ใช่แล้วก็นอกจากไอ้มีอารมณ์ทางเพศมากซึ่งเป็นลักษณะของโรคจิตโรคประสาทบางคนมีการโชว์ด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เออใช่อันนี้ก็ต้องพบแพทย์แหละนะคะเพราะมันเป็นความผิดปกติของตัวเองแล้วก็เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ คุณหมอแล้วทุกวันนี้คนสูงอายุที่แบบว่าติดต่อทาง ติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์เนี่ย ตัวเลขเยอะไหมคะ?
ทีนี้ตัวเลขไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุของเราก็มี
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนหนึ่งก็อาจจะ สุขภาพไม่ดีไปละนะคะมี
อือ ๆ
จำนวนเป็นแสนที่ติดเตียงนะคะดังนั้นก็ไม่ได้ตัวเลขมากนะคะแต่ก็มี new case หรือเคสใหม่ๆ
ค่ะ
เกิดขึ้นนะคะใน ในผู้สูงอายุซึ่งเป็นเรื่องที่บางทีเจอว่าเป็นเอดส์ในสูงวัยเนี่ยมันก็แบบ เนาะ
ค่ะ
เราก็เออก็สะท้อนใจแสดงว่าการป้องกันหรือว่าการสุขศึกษาเนี่ยการ สุขศึกษาหรือความรู้ในการป้องกันตัวเองน้อย
ค่ะ
คือมีเรื่องหนึ่งก็คือมีงานวิจัยคืองานวิจัยเรื่องเพศกับผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่ค่อยมีงานวิจัยนี่ประมาณโอ้สามสิบสี่สิบปีแล้วนะคะ
อืม
ก็ผู้สูงอายุเขาก็ไปวิจัยทาง มหาลัยแห่งหนึ่งก็ไปวิจัยสอบถามผู้สูงอายุจำนวนมากเลยว่าต้องการอะไร นะคะจาก สังคมหรือจากรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องการความรู้ทางเพศศึกษา
อ๋อ
เขาบอกการดูแลก็ดีแล้วมีศูนย์ต่างๆมีอะไรนะคะ
ค่ะ
มีสวัสดิการมีอะไรก็เพียงพออาจจะสวัสดิการน้อยหน่อยก็เพียงพอแต่ว่าอันหนึ่งที่เขาอยากได้คือความรู้ทางเพศศึกษาเพราะเหมือนกับปิดกั้นไม่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้เรื่องนี้เพราะว่า
อืมค่ะ
เหมือนกับว่าหมดวัยนะคะอีกอันนึงอ่ะเขายังอยากให้มีการจัด
ค่ะ
นะคะปาร์ตี้ผู้สูงอายุที่โสดอ่า
อ๋อค่ะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับวัยรุ่นที่โสดเหมือนกับสิงคโปร์จัดนะคะหรือเมืองไทยก็มีคิดจะจัดเพราะว่าคนไทยแต่งงานน้อยผู้สูงอายุบอกว่าอยากจะให้มีแบบนี้นั่งสังสรรค์เจอผู้สูงอายุที่โสดด้วยกันบ้าง
อะฮะ ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คืออย่าให้ลูกหลานคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์ของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องตาบาปตาบาป
ค่ะ
นะคะทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเข้าวัดเข้าวาไปเถอะนะคะเออเข้าวัดก็ไม่ได้ตอนนี้มันมันสภาพการไม่ดีนะคะดังนั้นก็ก็มีอยู่
อา ใช่ๆ <laughs>
สองสามเรื่องที่ผู้สูงอายุรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติไม่เท่าเทียมนะคะในวัยอื่นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ย บางคนผู้สูงอายุเป็นผู้ชายเนี่ย เกิดไปเจอ อ่า เด็กสาว ๆ เนี่ยคิดว่าไม่ต้องใส่ถุงยางอนามัย เพราะว่าฉันเนี่ยไม่สามารถทำให้เขาท้องได้ อย่างเงี้ย แต่จริง ๆ มันก็ยังท้องได้อยู่ใช่ไหมคะ?
โอ้ใช่ค่ะ ความเชื่อนี่
คือตราบใดที่ยังมีหลั่งอยู่
ก็เป็น
ก็คือต้องท้องได้
เออ
อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่เนื่องจากผู้ชายเนี่ยไม่มีวัยทองเหมือนผู้หญิงผู้หญิงก็คือพอวัยทองก็คือหมดประจำเดือนหนึ่งปีใครหยุดทำงานเลยไม่มีการตั้งครรภ์แต่ผู้ชายเนี่ยนะคะอาจจะฮอร์โมนเพศลดลงปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะพอถึงเวลา เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็เห็นนะคะคนดังในสังคมเราเนี่ย
ค่ะ
อายุมากก็สามารถตั้งทำฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ได้เยอะแยะมีลูกเยอะแยะนะคะดังนั้นก็สรุปว่าผู้สูงอายุต้องระวังอย่าอย่าคิดว่าตัวเองไม่ทำให้เกิดลูกแล้วเกิดแล้วเกิด
อ๋อ อืม
เกิดลูกกับเด็กกับเด็กวัยรุ่นนี่ปัญหาเยอะมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าครอบครัว นะคะลูกเต้าอ่ะเขากลัวว่าจะถูกแย่งมรดกอะไรกันก็วุ่นวายไปหมดเลย
อะฮะ
อืม
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็อย่าคิดว่าตัวเองจะมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ได้ ไม่ต้องป้องกัน อันนี้ไม่ได้ คิดผิดต้องคิดใหม่นะคะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ห้ามการมีเพศสัมพันธ์แต่เลือกให้ปลอดภัยแล้วก็ต้องระมัดระวังการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ
ค่ะคุณ ใช่ เพราะคุณหมอเคยพูดถึงเรื่องสุขเพศในผู้สูงอายุด้วยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเคยพูดกันประมาณหลายเดือนก่อนนะคะ
ใช่อ่ะวันนี้มันคุณหมอมีอะไรจะทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งไหมคะ
ก็ประเทศไทยเราก็เข้าสู่นะคะผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วนะคะ
ค่ะ
ชมรีก็เป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่าฉาของผู้สูงอายุก็คือจะต้องทำตัวเองให้มีสุขภาพดีเพื่อจะไม่ได้เป็นภาระต่อตนเองและผู้อื่นนะคะรวมถึงทำอะไรก็ได้นะคะที่ไม่เดือดร้อนตนเองและไม่เดือดร้อนผู้อื่นแล้วก็ทำตนเป็นประโยชน์ต่อสังคมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นสูงอายุอย่างมีคุณค่าไม่ได้แก่ดาวปะไม่ได้แก่
ค่ะ
ดายเปล่าดาเออเขาเรียกว่าอะไร เออเออ
<chuckles>
ก็เปล่าดายอะไรประเภทนี้นะคะ
แก่อะไรแก่แล้วแก่เลยเงี้ยเหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้แก่แล้วแก่เลยแก่กะโหลกกะลาแก่อะไรว่าไปนะคะเออเออก็ให้ผู้สูงอายุนะคะมีนำประสบการณ์เพื่อนะคะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ
เออ อ๋อ <chuckles> ค่ะ เออแล้วยิ่งมามามีมีเรื่องมีโรคตอนแก่เนี่ย มันก็ยิ่งแย่เนาะมันก็ยิ่งหนักนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ แล้วเราต้องเป็นผู้สูงอายุที่สูงอายุอย่างมีคุณค่านะคะก็ขอให้ทุกคนเป็นเช่นนั้นนะคะแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวันนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะสูงชีวิตเอ่อสูงอายุอย่างมีคุณค่าให้เด็กมันดู <chuckles>
<laughs> ให้เด็กอิจฉาสูงวัยอย่างมีคุณค่าให้เด็กอิจฉา
ให้เด็กมันอิจฉา <chuckles> ค่ะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณปุ้มค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณหมอชัญวลีศรีสุโขนะคุณหมอเป็นสูตินรีแพทย์แล้วก็กรรมการแพทยสภา มาทีไรก็คุยสนุกทุกครั้งนะกับช่วงของ เก้าหนึ่งเก้า ทันโรคกับแพทยสภาค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภา